ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งติดตามผู้ต้องสงสัยเป็นมือปืนถุงป๊อปคอร์นเบื้องต้นคาดนะคะว่าน่าจะเป็นผู้ร่วมชุมนุมอยู่ที่แยกอุรุพงษ์และในวันเกิดเหตุก็เข้าไปที่แยกหลักสี่ร่วมกับม็อบประชาธิปัตย์จากแยกเวทีที่แยกลาดพร้าวค่ะ พลตำรวจตรีอนุชารมยนันท์รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะคะว่าหลังจาก Facebook Police Spokesman นะคะโพสต์ภาพชายฉกรรจ์ถือถุงป๊อปคอร์นซึ่งต้องสงสัยเป็นมือปืนยิงในเหตุปะทะที่แยกหลักสี่ซึ่งเห็นใบหน้าชัดเจน ฝ่ายสืบสวนนครบาลทราบข้อมูลเบื้องต้นนะคะว่าชายฉกรรจ์คนดังกล่าวร่วมเคลื่อนไหวอยู่กับกลุ่มผู้ชุมนุมที่แยกอุรุพงษ์มีเพื่อนเป็นอดีตนักเรียนอาชีวะย่านบางบอนโดยน่าจะเป็นพลเรือนไม่ใช่คนในเครื่องแบบส่วนชำนาญการใช้อาวุธหากได้ตัวมาจะต้องสอบสวนรายละเอียดอีกครั้ง ขณะที่แหล่งข่าวด้านความมั่นคงก็เปิดเผยนะคะว่าชายที่ซ่อนปืนไว้ในถุงป๊อปคอร์นไปที่แยกหลักสี่หลังมีเหตุปะทะกันไปแล้วกว่าหนึ่งชั่วโมงคาดว่าเป็นกลุ่มชายนิรนามที่เดินทางมาสมทบกับม็อบประชาธิปัตย์จากเวทีลาดพร้าวเนื่องจากรายละเอียดในคลิปเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการกราดยิงนั้นมีวิถีกระสุนพุ่งเข้าใส่กลุ่มผู้สนับสนุนการเลือกตั้งค่ะ ทั้งนี้เบาะแสที่ประชาชนแจ้งผ่าน Facebook Police Spokesman นะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานทั้งหมดส่งให้ฝ่ายสืบสวนนครบาลเป็นแนวทางติดตามตัวชายคนดังกล่าวเพื่อออกหมายจับให้เร็วที่สุดค่ะ